ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวเบลอีสานตอนเช้าๆครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาหว่านแหกันครับผมมื้อนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาใหญ่บ่น้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตั้งกล้องไว้ครับผม สุเที่ยนี่บ่ตั้งกล้องมักสิได้ปลาใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นเอาตั้งกล้องไว้มื้อนี้บ่หมานครับผมปลาใหญ่แต่เฮาก็ได้ปลา ที่เฮาต้องการครับผมซึ่งเป็นเนื้อที่อร่อยมากเลยครับผมเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหว่านได้ปลาหมอตะกับครับผมหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบหรือว่าปลากากันนั่นเองครับผมเนาะอันนี้บ่าวเบลก็เลยลองไปหว่านเบิ่งครับผมว่าน้ำน้ำไหลๆมื้อนี้ปลามันสิลงบ่ครับผมฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะก็เลยออกมาหาอยู่หากินยามเช้าๆพี่น้องเนาะมาหาแนวอยู่แนวกินเอาไปไว้ครับผมว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปูได้ปลาบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ตามประสาครับผมของคนอีสานบ้านเฮาครับผมเนาะตื่นเช้ามาก็ต้องหาอยู่หากินพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นบาทนี้เบิ่งครับผมบาทนี้ก็ได้ปลากาคือเก่าล่ะครับผมพี่น้องเนาะก็ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมก็โตกำลังทอดแซ่บๆครับผมเนาะบาทนี้ก็เฮาก็ได้ปลามาสี่ตัวครับผมเนาะเป็นปลากาไซส์เดียวกันเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผมถือว่าปลายังบ่ลงได้หลายปานใดครับผมเนาะแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเนาะได้ส่ำนี้ก็แล้วคาบแล้วเด้พี่น้องถือว่าหมานอยู่เด้ครับนี่ เพราะว่าบ่าวเบลตื่นเช้ามาแต่ละแต่ละเที่ยนะครับผมก็หาหลายอย่างครับผมเนาะพี่น้องเนาะนอกจากจะเป็นการหว่านแหแล้วแต่ต้อง ใส่ลอบอีกครับผมเนาะลอบผมก็ดักไว้เลยครับเอิ้นว่าเสือนอนกินพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลามาสี่ตัวเด้ปลาลอบเฮามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ้ยสะออนแฮงครับผมปลาลอบมีแต่บอกใหญ่ๆก็เลยเอาแหติดแหลงมาหว่านเบิ่งว่าสิมีปลาขึ้นบ่แต่ว่าก็ได้อีหลีล่ะครับผมเนาะก็ได้เป็นปลากาปลาพวกนี้เนื้อดีครับผมเนาะผู้ใดกินแล้วก็ติดใจครับผมผมว่าเป็นปลา อีกชนิดหนึ่งที่เนื้ออร่อยครับผมเป็นปลาไทยเฮานั่นเองครับผมเนาะแล้วก็ลองลงอีกเบิ่งกันนะพี่น้องมันสิเข้าบ่ มาเบิ่งบั้งนี้ครับผม มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่บาดนี้ ลุ้นลุ้นนำกันครับผมลุ้นลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นลุ้นครับผม มีหยังบ่น้อนี่เนาะ บาดนี้โอ้โหบ่มีหยังเลยพี่น้องเนาะ กะนั่นล่ะครับผมผมกะหว่านบาทสุดท้ายแล้วว่าปลามันบ่ค่อยขึ้นครับผมเนาะก็เลยกลับมายามมองครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า ปลามองเฮาสิได้บ่แต่ว่าก็ได้ครับผมก็ได้กุ้งแม่น้ำอีกคือเก่าครับผมเนาะติดมองครับผมว่าตะไคร่แปดเซนครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นตะไคร่ห้าเซนครับผมก็จะเป็นพวกปลาแต่ว่ากุ้งบ่ค่อยติดปานใดครับผมตะไคร่ตานี่ครับผมเนาะส่วนมากจะเป็นปลาครับผมเนาะ พวกปลาขาวปลาขาวอีไทยเฮาครับผมตัวใหญ่ๆหลายพี่น้องเด้อพุ่นน่ะปลาแล้วก็มาเบิ่งปลาอีกชนิดหนึ่งครับผมเนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่าวเบลบ่แน่ใจว่าเป็นปลาอิหยังเป็นเขาเอิ้นว่าปลากระปลากระมังหรือเปล่าหรือปลากระมังผมพี่น้องเนาะผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับผมเนาะมันมาติดตะข่ายห้าเซนครับผม แต่ปลาแบบนี้แทนที่จะติดแปดเซนผมเด้แต่ว่าบ่ติดเขาน่าจะมาเป็นฝูงครับผมแต่ว่าเพิ่นนี่ลงมาจั่งใดน้อนี่มาโดนห้าเซนผม เนื้อดีครับผมผมก็ลองแบะออกเบิ่งมาแล้วอู้มันเต็มท้องอาญาเลยพี่น้องเนาะ พุ่นนะ ปลาตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่อยู่พี่น้องเนาะเนื้อดีครับผม ไขมันเต็ม ท้องเลยครับผมแหวะออกอุ้ยแทรกในเนื้อพี่น้องทอดกระแซบครับผมปลาหมูนี่ผู้ใดเคยกินบอกเนี่ยเด้อว่ารสชาติเป็นไงพี่น้อง ครับผมนี่ก็เป็นผลงานสุดท้ายของเฮาแล้วเด้อครับผมเนาะกับรวมทั้งเบิดแล้วครับผมก็หมานคักพี่น้องเนาะได้ปลาคอ สี่โตแล้วก็เป็นปลากาอีกครับผมเนาะถึกแหเฮาครับผมแล้วก็ปลามองครับผมเนาะโอ้หมานหลายอยู่ครับพี่น้องเราก็ได้กุ้งแม่น้ำมาตัวหนึ่งตัวงามๆพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจติดตามให้กับบ่าวเบลอีสานโดยตลอดเสมอมาครับผมสวัสดีครับ